สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Missus Wisa นะคะ วันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่กิ๊กใช้ ถ่ายคลิปเพื่อลง ยูทูป นะคะ ก็ของกิ๊กนะคะก็ไม่มีอะไรที่แบบมัน แพงมากมายอะไรนะคะ กิ๊กก็หาอุปกรณ์ที่กิ๊กมีอยู่นะคะ แล้วก็ บางอุปกรณ์กิ๊กก็ได้มาโดยที่ ได้มาโดยบังเอิญนะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากมายนะคะ ก็ อาจจะเป็นไอเดียสำหรับคนที่เริ่มทำคลิปใหม่ๆนะคะ เพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องหาซื้ออุปกรณ์ที่มันแพงนะคะ อะไรมีอยู่ที่บ้านหรือพอใช้ได้นะคะ เราก็ดัดแปลงเอานะคะ ก็ มาดูกันเลยค่ะว่าอุปกรณ์ของกิ๊กนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ที่ใช้ ถ่ายคลิปวิดีโอทำคลิปวิดีโอนะคะ ก็ มีไม่มากค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือโทรศัพท์นะคะ เครื่องนี้นะคะกิ๊กซื้อมาในราคา สี่พัน บาทนะคะ ก็เป็นโทรศัพท์ Samsung เอส แปด นะคะ อันนี้ซื้อต่อมามือสองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไม้เซลฟี่นะคะ อันนี้ก็ ของแถมมาอีกเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นขาตั้งกล้องนะคะ แต่ว่ามันชำรุดนะคะ ตรงหัวมันเอ่อมันใส่ไม่ได้นะคะ กิ๊กก็ถอดออกนะคะ แล้วก็กิ๊กก็พยายามหาที่จะใส่โทรศัพท์เหมือน ที่ตรงที่ไม้เซลฟี่นะคะ แต่มันก็ไม่มี เผอิญไปเจอ เอ่อไฟอันนี้นะคะ กิ๊กก็เลยไปได้มาในราคาร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะคะ ที่ตลาดนัดนะคะ แต่กิ๊กก็ไม่ได้ใช้อะไรนะคะ ตัวนี้ เพราะว่ามันสไลด์ขึ้นไม่ได้นะคะ มันตั้งสูงไม่ได้นะคะ ตัวนี้มันจะใช้ได้ดีกว่านะคะ ขามันสไลด์ได้สูงตัวนี้ แต่กิ๊กก็จะเอาอันนี้นะคะมาใส่ ใส่โทรศัพท์นะคะ ที่จะเอามาประกอบกับอันนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ใส่โทรศัพท์แล้วก็ ตั้งได้นะคะ รวมๆแล้วนะคะ กิ๊กก็ซื้ออยู่ประมาณ สี่พัน หน่อยๆนะคะ ของทั้งหมดนะคะ ที่กิ๊กใช้ตัดต่อ วิดีโอนะคะ สำหรับ ไฟอันนี้นะคะ กิ๊กก็ไม่ได้ใช้อะไรนะคะ ถ้าใช้ก็จะเป็น ใช้เวลาที่กิ๊กถ่ายแล้วนั่งถ่ายนะคะ ในในบ้านรีวิวของอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ส่วนมากกิ๊กก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ส่วนมากจะใช้ แสงจาก ความสว่างของ ของพระอาทิตย์มากกว่านะคะ เนี่ยแหละค่ะ อุปกรณ์ของกิ๊กก็มีแค่นี้แหละนะคะ แต่สำหรับคนไหนนะคะที่มีมือถืออยู่แล้วนะคะ ก็ใช้มือถือของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็ไม้เซลฟี่นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเอ่อไปเริ่มซื้อกล้องดีๆก่อนนะคะ ก็ใช้โทรศัพท์ไปก่อนนะคะ แรกๆเรายังไม่มีทุนนะคะ เราก็ใช้ เอ่อเท่าที่มีไปก่อนนะคะ
ค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับอุปกรณ์ที่กิ๊กใช้ถ่าย คลิปนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ คือ ที่นี่นะคะเป็น ที่กิ๊กอยู่นะคะ ก็ เป็นอะไรของอะไรมันก็หายากนะคะ คือหาไม่ค่อยได้นะคะ แล้วทีนี้กิ๊กก็ไปเดินตาม ตลาดนัดนะคะ ของบางอย่างนะคะ ก็ตามตลาดนัดนะคะ ก็ได้มาโดยบังเอิญนะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ ก็กิ๊กก็ไม่อยากที่จะ ลงทุนอะไรมากมายนะคะสำหรับลงคลิป ทำคลิปลง ยูทูป นะคะ เพราะว่ากิ๊กก็ยังไม่รู้ว่า คลิปของกิ๊กนะคะ มันจะ มันจะโด่งดังไปแค่ไหนนะคะ ก็สำหรับมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งเริ่มนะคะ แล้วก็ยังไม่มีทุนนะคะ เรามีอะไรก่อน เราก็ใช้อันนั้นไปก่อนนะคะ ก็ ให้มันประหยัดที่สุดนะคะ ก็มีหลายคนนะคะที่ ถามกันเข้ามานะคะ ว่ากิ๊กทำไมไม่เอ่ออยู่ต่างประเทศมีเงินนู่นนี่นั่นทำไมไม่ซื้อของแพงไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ กิ๊กก็เป็นคนที่แบบ คือกิ๊กไม่อยากลงทุนอะไรมากนะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันได้มาสิ่งที่เราทำในวันนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะได้มาอย่างที่เรา เอ่อปรารถนาหรือเปล่า อย่างที่เราหวังหรือเปล่านะคะ กิ๊กก็อยากให้ ทุกคนนะคะที่ยังไม่มีทุนนะคะ ก็ มีโทรศัพท์มือถือหรือไม้เซลฟี่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ใช้ตัวนั้นไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปลงทุนมากมายนะคะ หรือถ้าใครนะคะที่คิดว่าคลิปของตัวเองนะคะ จะโด่งดังเป็นพลุแตกนะคะ ก็สามารถลงทุนหาซื้อได้เลยนะคะ คนไหนที่แบบมีไอเดียตัดต่อที่ดีๆนะคะ เพราะว่าการตัดต่อนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คลิปของคุณนะคะ เป็นที่รู้จักของคน ทั่วไปทั่วโลกได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ